Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาพูดคุยกันบ้างครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นหนึ่งนะที่น่าสนใจครับ ในแถบของบ้านเรานี่แหละ โดยเฉพาะกองทัพเรือพม่าครับ กองทัพเรือพม่านั้นได้มีการเข้ากัดขวางนะฮะ กองทัพเรืออินเดียฮะหลังจากที่กำลังจะลุกเข้ามาใกล้กับเกาะโคโค่ ซึ่งมันก็เป็นเกาะในทางยุทธศาสตร์นะ และพม่าเนี่ยก็ได้มีการปฏิเสธว่าพื้นที่เกาะโกโก้นั้นมันไม่ได้เป็นฐานลับจีนฮะ ในหมู่เกาะอันดามัน ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับอินเดียเนี่ยก็กำลังถูกลายล้อมฮะด้วย มหามิตรของจีนนะฮะอย่างปากีสถานศรีลังกาบังคลาเทศเนปาล ต่างก็เป็นมิตรกับจีนด้วยเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจและในทางยุทธศาสตร์ แต่ว่าอย่างไรก็ดีฮะอินเดียเนี่ยก็ยังคงมีข้อได้เปรียบในทางภูมิรัฐศาสตร์เหนือจีนนั่นก็คือในแถบของช่องแคบมาลากา ท่ามกลางที่กองทัพเรือจีนนั้นก็กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ อินเดียเนี่ยก็มีความกังวลว่าจีนนั้นกำลังจะดำเนินการยึดครองภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผ่านท่าเรือและฐานทัพต่างๆแต่ว่าอินเดียเนี่ยก็ยังคงมีความกังวลเช่นเดียวกันว่า จีนนั้นอาจจะมีการเข้ามาจัดตั้งนะครับฐานทัพลับที่เป็นหน่วยสอดแนมในเกาะโคโค่ของเมียนมา ซึ่งก็ห่างจากหมู่เกาะอันดามันแล้วก็นิโคบาร์ของอินเดียเพียงแค่100กิโลเมตรทีนี้หมู่เกาะอันดามันและนิโคบาร์นั้นก็จะมีฐานทัพเรือและฐานทัพอากาศของอินเดียอยู่หลายแห่ง นักยุทธศาสตร์ของอินเดียเนี่ยก็เลยมีความกังวลว่าจีนนั้นกำลังจะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบนเกาะโคโค่ในการดำเนินการเข้ามาตรวจสอบพิสัยแล้วก็ขีดความสามารถของเรือดำน้ำ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพเรืออินเดียซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการมายับยั้งในทางยุทธศาสตร์ทีนี้เกาะโกโก้เนี่ยก็ตั้งอยู่ในละติจูดเดียวกับฐานทัพเรือลัมบิลลี่ครับในรัฐอานทรของประเทศ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือดำน้ำของอินเดียเกาะโกโก้เนี่ยถูกมองว่าจีนนั้นสามารถที่จะดำเนินการเรื่องของการข่าว ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสัญญาณเรดาร์ความถี่วิทยุ หรือข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับขีปนาวุธ การสื่อสารของเรือดำน้ำที่ส่งมาจากชายฝั่งตะวันออกของอินเดียปักกิ่งเนี่ยกำลังดำเนินการเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวในพื้นที่ตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับผู้เชี่ยวชาญชาวจีนเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบ ขีปนาวุธของอินเดียเมื่อไม่นานมานี้นะเช่น ขีปนาวุธอัคนีหรือจะเป็น K4 ก็ตามแต่ครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็บอกว่า ก็มีความสามารถในการเข้ามารวบรวมข้อมูลต่างๆที่เป็นข่าวกรองในเชิงลึกของขีปนาวุธเหล่านี้ซึ่งรวมถึงพิสัยการปล่อยแล้วก็การกำกับทิศทางของแรงขับ คุณสมบัติในการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศฮะนอกเหนือจากนี้ครับฐานดังกล่าวเนี่ยก็ยังสามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าที่เกี่ยวข้องกับการวางกำลังทางเรือของอินเดีย ซึ่งก็จะทำให้จีนนั้นสามารถที่จะดำเนินการตอบสนองได้อย่างดียิ่งขึ้นฮะในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับก็จะเป็นการเยือนฮะพม่าสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอินเดียก็ได้มีการเข้าไปถามถึงว่าอ้าวในพื้นที่ดังกล่าวก็คือหมู่เกาะโกโก้เนี่ยมันมีชาวจีนหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการตอบรับมาว่าปัจจุบันนี้ฮะยังไม่มีชาวจีนฮะไปดำเนินการปลูกสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบนพื้นที่เกาะดังกล่าว แต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับมันมีการปรากฏภาพถ่ายดาวเทียมนะที่มาจาก Maxar Technology นะครับก็มีการเข้าไป ถ่ายภาพครับถึงกิจกรรมบนเกาะโกโก้ครับบอกว่า กิจกรรมบนเกาะดังกล่าวรู้สึกว่า มันน่าจะมีเรื่องของโดรนด้วยฮะท่านผู้ชมเป็นโดรนสอดแนมฮะของจีนนี่แหละ แล้วก็มีอาคารแล้วก็มีรันเวย์ฮะประมาณ 2,300 เมตรมีสถานีเรดาร์หากว่าไม่ใช่จีนเนี่ยนะครับถามว่าเมียนมาเนี่ยจะมีความสามารถในการมาดำเนินการเฝ้าระวังทางทะเล จากเกาะดังกล่าวได้อย่างไรนะฮะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าจีนนั้นมีการเข้ามาขยายฮะเรื่องของโครงการ1แถบ1เส้นทางโดยผ่านเมียนมา และไม่อาศัยพื้นที่ช่องแคบมาลากา ต่อจากนั้นครับก็มีการใช้ท่าเรือพาณิชย์นี่แหละแล้วก็มีการส่งเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆไปยังพื้นที่เกาะโกโก้ก็ได้ เป็นสิ่งที่อินเดียเนี่ย ก็หวั่นวิตกในเรื่องนี้ฮะเพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยก็เหมือนเป็นการเข้าไปขัดขวาง อินเดียบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีฮะพลเมืองของจีนมีการอาศัยอยู่หรือว่าจะมีการเข้ามาดำเนินการกิจกรรมต่างๆบนเกาะแห่งนี้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งฮะที่มาจากหน่วยข่าวกรองของอินเดียนั่นเอง ก็เลยเป็นภาพที่สงสัยขึ้นมาครับคือภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมันมีการถูกถ่ายเอาไว้ครับตั้งแต่ในช่วงปี 2566 นะฮะพื้นที่ดังกล่าวอย่างที่กล่าวว่ามันมีโดรนด้วยฮะท่านผู้ชม โดรน GJ-11 นะฮะของจีนนี่แหละปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว